สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่ดีไหมครับพี่น้อง คลิปนี้ครับ บ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน จะมาคุยกันเรื่อง ถั่วยอดกุด ยอดไม่เดินยอดไม่พุ่ง ใบหงิก นะครับ ซึ่งเคยคุยไปแล้วรอบหนึ่งคลิปก่อนหน้านี้ แต่ว่าวันนี้ มาพูดอีกนะครับ เพราะว่า มีพี่น้องเราชาวถั่วเนี่ย ประสบปัญหานี้เยอะมากณขณะนี้นะครับ ทั่วทุกภาคเลยนะครับ ก็สอบถามบ่าวต้นมาว่าอาการมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ นะครับ คืออาการ บวกกับ อากาศหนาว ผสมแล้งนะครับ แล้วก็ เพลี้ยไฟลงนะครับ อาการตัวนี้นะครับ เน้นไปทางเพลี้ยไฟ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเพลี้ยไฟมันไปเกาะ อยู่ที่ยอด ยอดไม่เดิน ยอดไม่พุ่งแน่นอนนะครับ เกาะที่ใบ ใบก็จะผิดรูปผิดทรง ใบก็จะหงิก ใบจะกูดประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อากาศ แล้ง บวก อากาศหนาว บวกน้ำหมอก เจ้าเพลี้ยไฟนะครับ มันเยอะ มันจะทำให้ถั่วเราเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการกำจัด หรือว่าพ่นยา มันต้องเพิ่ม เวลา คือลดเวลาลงมาครับ ไม่ใช่เพิ่ม จาก เจ็ด วันเนี่ย มาเป็น ห้า วันครั้งนะครับ ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง อาการก็จะเริ่มดีนะครับ เพราะว่าที่สวนของผมเนี่ย ที่ที่ผมลง ผมก็ฉีดอยู่ประมาณนี้นะครับ อาการมันก็ดีขึ้น ยอดมันก็พุ่ง เป็นเหมือนกันครับ ไม่ใช่ว่าไม่เป็น ที่สวนผมก็เป็นนะครับ แต่ก็แก้ได้ คือโรคของถั่วเนี่ย แมลงต่างๆเนี่ย ศัตรูของถั่วมันก็มีเยอะนะครับ มีหลายชนิด เพลี้ยตัวอ่อนนะครับ พวกหวี่ เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยไฟ อีกจิปาถะนะครับ คือเยอะมากนะครับ แมลงนี่ก็เยอะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย ที่มันระบาดอยู่ขณะขณะนี้ก็คือเพลี้ยไฟลงนะครับ แล้วทำให้ถั่วเรามันจะเป็น ยอดมันจะกุด ยอดมันจะไม่พุ่งไม่เดิน นะครับ ไม่ว่าถั่วใหญ่ถั่วเล็ก ฉีดยาเนี่ย มันต้อง สลับกลุ่มยา และ ถี่ลงกว่าเดิมนะครับ จากเคยฉีดเจ็ดวันครั้ง เหลือมาห้าวันนะครับ มันถึงจะเอาอยู่ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ถั่วเรามันไม่เจริญเติบโตนะครับ ยอดมันไม่เดินมันไม่พุ่ง มันไม่ไปไหนมาไหน บางท่านเนี่ย ส่งภาพมาให้ผมดูนะครับ ผมก็ดู เขาบอกว่าเนี่ย จะเป็นเดือนแล้วนะ ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยบ่าวต้น มันเป็นอะไรหรือว่ามันเป็นที่ดิน มันเป็นที่เชื้อราหรือเปล่า นะครับผมก็ดูภาพแล้วก็พิจารณาดูแล้วว่า มันไม่ใช่ครับ อาการแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นเชื้อรา ถ้าเป็นเชื้อราเนี่ย มันจะอีกอาการหนึ่งนะครับ อาการแบบนี้เนี่ย มันเป็นที่เพลี้ยโดยเฉพาะเน้นที่เพลี้ยไฟ นะครับถ้าเพลี้ยไฟเนี่ย มันมาลงมันมาเกาะ ที่ยอด ยอด ไม่พุ่ง ยอดไม่เดิน ใส่ปุ๋ยยังไงให้น้ำยังไง มันก็ไม่ไปไหนมาไหนนะครับ ถึงมันจะเขียว แต่ยอดไม่เดิน ไม่พุ่ง อยู่ตรงนั้นแหละนะครับ เนี่ย อันตรายนะครับสำหรับเจ้าเพลี้ยไฟเนี่ย ถามว่าเพลี้ยตัวอื่น มีไหม เพลี้ยตัวอื่นก็มีนะครับ อย่างเพลี้ยตัวอ่อนเนี่ยไปเกาะที่ยอดยอดก็ไม่เดินเหมือนกัน เกาะที่ฝักฝักก็ไม่เจริญเติบโตเหมือนกัน แต่ว่าไอ้เจ้าเพลี้ยตัวอ่อนเนี่ย มันจะเห็นง่ายนะครับไอ้เจ้าพวกเพลี้ยตัวดำพวกเพลี้ยสีน้ำตาลนี่แหละ ตัวนี้มันจะมองเห็นง่ายนะครับ แต่เพลี้ยไฟเนี่ย ตัวที่ยังไม่เจริญเติบโตยังไม่เต็มวัยเนี่ย มันจะมองเห็นยากนะครับ ถ้าไม่สังเกตจริงๆเนี่ย จะไม่เห็นมันเลยนะนะครับ มันจะหลบ อยู่ตรงตามหลืบตามซอกของยอดนั่นแหละนะครับถ้าเป็นดอกก็ อยู่ในดอกนะครับไม่เห็น สังเกตจริงๆถึงจะเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ไอ้เจ้าพวกเพลี้ยไฟยกเว้นแต่เจ้าตัวที่มันเจริญเติบโตเต็มวัยนะ ตัวนั้น เห็นง่ายนะครับเพราะมันโตแล้ว เนี่ย นะครับคือเพลี้ยไฟตัวอันตราย สำหรับ พี่น้องชาวถั่วในขณะนี้นะครับ ก็บ่นกัน ทั่วทั้งประเทศนะครับทุกภาคเลย เจอปัญหานี้กัน ทั้งนั้นเลยนะครับ คือยอดไม่เดิน ใบหงิก แก้ยังไงก็ไม่หาย พยายามแก้นะครับ ผมก็ได้จะแนะนำว่า ให้สลับกลุ่มตัวยานะครับ แล้วก็ฉีดยาให้ถี่กว่าเดิม มันถึงจะเอาอยู่นะครับ ก็เพราะว่าผมทำที่สวนของผม แล้วมันก็เอาอยู่นะครับ ผมฉีดสลับกับน้ำหมักยาสูบด้วยซ้ำไปนะครับ ผมใช้โปรวาโดนะครับ ชื่อการค้านะครับ ชื่อสามัญก็อิมิดาคลอพิดนะครับ นี่ที่ผมบอกพี่น้องไปประจำประจำในหลายคลิปเนี่ยแหละครับ ผมก็สลับกับน้ำหมักยาสูบนะครับ ผมจะสลับอยู่ประมาณนี้ แต่ก็มีบางครั้ง ผมก็อาจจะไปสลับกับอาบาแมกตินบ้างนะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ย ผมจะใช้อยู่แค่โปรวาโดสลับกับน้ำหมักยาสูบนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเจ็ดวันครั้งนะครับ แต่มาระยะนี้เนี่ยไอ้เจ้าโรคนี้ที่ว่าเนี่ยใบไอ้ยอดกุดใบหงิกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมาไว ผมก็เลยย่นเวลามาเป็นห้าวันครั้งนะครับ ผมฉีดไปสามครั้ง มันก็ได้ผล จริงๆมันได้ผลตั้งแต่ฉีดครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งที่สองผ่านไปได้ประมาณสี่วัน อาการก็ดีขึ้นนะครับ ก็เลยนำมาพูดมาแชร์ให้กับพี่น้องของเราชาวสวนถั่วทุกท่านนะครับ ได้ลองไปทำตามดูว่ามันได้ผลนะครับ ให้พี่น้องไปลองดูว่ามันได้ผลจริงแท้แค่ไหน ตามที่ผมทำมาในสวนผมเนี่ยคือมันได้ผลนะครับ ยังไงก็ลองไปดูนะครับ พี่น้องก็ใช้สารที่พี่น้องมีเนี่ยแหละครับ สารที่กำจัดเพลี้ยไฟได้นะครับ แต่ถ้าถามผมผมก็ใช้อิมิดาโคลพิดหรือว่าโปรวาโดนะครับ สลับกันกับน้ำหมักยาสูบนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ